สวัสดีครับ ผมนายอำนาจ แสงแจ่ม รหัสนักศึกษา หนึ่งหกสี่ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามเจ็ด คณะวิศวกรรมศาสตร์ สาขาคอมพิวเตอร์และหุ่นยนต์นะครับ วันนี้จะมา รายงานผลการฝึกงานของผมนะครับ โดยรายละเอียดการปฏิบัติงานนะครับ ก็คือจะ ฝึกงาน ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ การทำงานก็คือจะเป็น ทำงานวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เริ่มงาน แปดโมงถึงห้าโมงนะครับ โดยสถานที่ฝึกงานก็คือเป็น บริษัท Perfect Companion Group จำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลบางเสาธง อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลขององค์กรนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นตำแหน่งที่ตั้งของ บริษัทนะครับ ซึ่งจะ ซึ่งบริษัททางบริษัทใหญ่เนี่ยจะตั้งอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อันนี้จะเป็น สถานที่ที่ผมมาฝึกก็คือเป็น จังหวัดสมุทรปราการนะครับ ต่อมาจะเป็นข้อมูลภายในองค์กรนะครับ ก็คือบริษัท Perfect Companion Group จำกัดนะครับ ก็ก่อตั้งขึ้นเมื่อในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ โดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้าน อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ซึ่งเห็นได้จากเจ้าของสัตว์เลี้ยงในปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้มองว่าสัตว์เลี้ยงเป็นเพียงแค่สัตว์เลี้ยงนะครับ แต่มองว่าพวกเขาเนี่ยเป็น เปรียบเสมือนเพื่อนข้างกายที่สมควรได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดนะครับ เป้าหมายหลักในการให้บริการของลูกค้าของบริษัทเนี่ยคือนอกจากจะเป็นผู้ผลิตอาหารสัตว์เลี้ยงรายแรกในประเทศไทย ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพัน เก้าพันสอง Certification แล้วเนี่ยเรายังได้พัฒนาระบบกระบวนการผลิตต่างๆ อย่างต่อเนื่อง จนได้เป็นผู้ผลิตรายแรกที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง เวอร์ชันสองพัน จาก เอส จี เอส รางวัลผู้ผลิต อาหารสัตว์เลี้ยงดีเด่นนะครับ หรือ จี เอ็ม พี และผ่านการตรวจสอบระบบ วิเคราะห์อันตรายและจุดวิกฤตที่ต้องควบคุม Hazard Analysis and Critical Control Point System นะครับ จาก กรมปศุสัตว์สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แห่งประเทศไทย จึงมั่นใจได้ว่าอาหารสัตว์เลี้ยงที่ผลิตจากโรงงานของเรา ได้มาตรฐานหรือสูงกว่ามาตรฐานระดับสารอาหารที่กำหนด นะครับ โดยองค์กร ยู เอส National Research Council นะครับ และองค์กร Association of American Feed Control Officials นะครับ การที่กล่าวมาทั้งหมดก็เป็นการรับประกันได้ถึงคุณภาพและกระบวนการผลิตตามมาตรฐานอย่างเคร่งครัดทุกขั้นตอนนะครับ นี่จะเป็นรูปโลโก้ของบริษัทนะครับ อันนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะครับ ต่อมาเป็นวิสัยทัศน์ขององค์กรนะครับก็บริษัท Perfect Companion Group เนี่ยได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนและสัตว์เลี้ยงในการดูแลเอาใจใส่และคิดค้นผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องจึงมั่นใจได้ว่าสินค้าและบริการของทางบริษัทเนี่ย จะมีส่วนช่วยในการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคุณและสัตว์เลี้ยงของคุณได้นะครับ ค่านิยมขององค์กรนะครับก็คือสามประโยชน์นะครับประเทศชาติประชาชนบริษัท ทำเร็วและมีคุณภาพทำเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายยอมรับการเปลี่ยนแปลง สร้างสรรค์สิ่งใหม่และคุณธรรมและความซื่อสัตย์นะครับ โดยงานที่ผมได้รับมอบหมายนะครับ ซึ่งจะแบ่งเป็นสองงานนะครับซึ่ง สัปดาห์หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สองเนี่ยผมจะเป็นคนอ่าเป็นคนดูแลการทำงานนะครับ อ่าเป็นเป็นดูวิธีการทำงานของ robot loader และ robot arm นะครับแล้วก็ บันทึกการทำงานของ robot ในแต่ละรายการผลิตนะครับแล้วก็นำไปส่งให้พี่เลี้ยงหรือว่าหัวหน้างานนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็นสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่แปดนะครับก็ผมจะ ได้รับหน้าที่ใหม่ก็คือเป็นคนดูแลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครื่องถ่ายเอกสารภายในออฟฟิศนะครับก็คือเป็นการดูแลอุปกรณ์ ไอ ที ภายในออฟฟิศของที่ผมอยู่นะครับ แล้วก็ อย่างหนึ่งก็คือการประสานงานกับ support ของ Fujifilm นะครับ Fujifilm ก็คือเป็น อ่าเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องถ่ายเอกสารนะครับเพราะว่าการที่ การที่อาจจะทำงานเนี่ยคือทางพวกพนักงานก็ต้องมีการปริ้นเอกสารในการส่งงานนะครับเลยบางทีเนี่ย ก็จะมี มีการใช้เอกสารจำนวนเครื่องถ่ายเอกสารจำนวนมากนะครับก็ผมก็เป็นคนดูแลเรื่องนี้นะครับหากเครื่องมีปัญหาก็จะ เป็นคนติด ติดต่อทาง support ของ Fujifilm นะครับ งานแรกก็คือเป็นงานลักษณะอ่าสัปดาห์ที่หนึ่งถึงสัปดาห์ที่สองครับก็คือเป็นการดูแลการทำงานของอ่าดูวิธีการทำงานของ robot loader robot arm นะครับซึ่งจะเป็นลักษณะของเออเป็นรายการผลิตของ อาหารสัตว์นะครับเริ่มตั้งแต่การบรรจุภัณฑ์จนถึง การที่ให้ หุ่นยนต์เนี่ยหรือ robot robot arm เนี่ย อ่าทำทำในในแต่ละขั้นตอนนะครับว่ามาทำงานอะไรบ้างแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นรายงานที่ผมเขียนไปส่ง พี่เลี้ยงหรือว่าหัวหน้างานผมนะครับก็คือเริ่มต้นจากการที่ ยังยังยังไม่มีเป็นผลิตภัณฑ์เป็นซองในการใส่อาหารสัตว์นะครับ ก็คือจะบอกว่า ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วก็ ต่อมาพอมาเป็น พอมาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วเนี่ย robot arm ใช้เวลากี่วิในการ ในการส่งไปที่ไปที่ conveyor หรือสายพานอื่นนะกี่วินะครับก็คือจะคำนวณเลยว่า ใช้เวลากี่วิในการในการให้ robot arm ส่งไป ส่งไปสายพานไหนนะครับ นะครับแล้วก็ลักษณะงานก็คือการบันทึกการทำงานของกระบวนการผลิตอาหารนะฮะตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็นำไปส่งให้กับพี่เลี้ยงนะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นลักษณะของรายการผลิตนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนสายพานในการให้ ให้อ่าเป็นมันลักษณะมันจะเป็นแท่นเหล็กแท่นเหล็กที่เอาไว้ stack กับอาหาร นะครับ ก็จะมี robot arm เนี่ยคอย คอยหยิบหยิบจับนะครับ นี่จะเป็นหน้าตาของโปรแกรมที่ ที่ผมได้ไปดูวิธีการทำงานนะครับ จะเป็นลักษณะเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ robot arm นะครับอันนี้นะครับ นี่จะเป็นตู้ควบคุมก็คือเป็นตู้ของอันนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็งานช่วงสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่แปดหรือว่าจนถึงผมจบการฝึกงานก็ผมได้หน้าที่ใหม่ก็คือเป็น ดูแลอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และเครื่องถ่ายเอกสารภายในออฟฟิศนะครับ ก็ประสานงานกับ support ของ วี ซี นะครับที่ทำหน้าที่ดูแลจากพวก ไอ ที สำนักงานนะครับ ก็ ลักษณะงานก็คือเป็นการตรวจเช็คและดูแลอุปกรณ์ทุกอย่างในออฟฟิศนะครับ เมื่ออุปกรณ์มีปัญหานะครับ ก็ผมจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้น ก่อนนะครับ ถ้าปัญหาไหนที่แก้ไม่ได้ก็จะต้องประสานงานกับ support นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ เครื่องถ่ายเอกสารนะครับ ก็คือ ก็คือแก้ก็คือ เกิดจากการที่ เครื่องเนี่ยมีปัญหานะครับ ผมก็ต้องแก้ผ่านหน้าจอนี้นะครับ นี้จะเป็นการลง driver ใหม่ให้กับ ให้กับคอมพิวเตอร์ภายในสำนักงานนะครับ ของพนักงานของแต่ละคนที่ ไม่ได้ลง driver ของเครื่องถ่ายเอกสารไว้นะครับ นะก็เมื่อเกิดปัญหาที่ตัวเองไม่สามารถทำได้ก็จะทำการแจ้ง support เพื่อประสานงานครับ อันนี้ก็จะเป็นพี่ support ที่ ผมได้ประสานงานกับเขาครับ ก็แล้วก็ให้เขาเนี่ยมามาที่บริษัทเพื่อทำการแก้ไขนะครับ เพราะว่า อันนี้ผมไม่สามารถแก้ไขได้นะ เพราะว่า ไม่มีอุปกรณ์ในการในการเปลี่ยนนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนเป็นหมึก นะครับก็ผมไม่มีเปลี่ยนผมต้องประสานงานแล้วก็ ต้องให้เขามาเปลี่ยนให้นะครับ ปัญหานะครับ ปัญหาที่เจอก็คือเนื่องจากที่ ในออฟฟิศเนี่ยลักษณะการที่ทำเนี่ยเออไม่มีตำแหน่งที่คอยทำหน้าที่อย่างชัดเจนนะครับ โดยปกติเนี่ยก็จะมีแอดมินอีกตึกหนึ่งเนี่ยจะคอยทำลักษณะงานนี้ก็คือเป็นการ เป็นการ ติดต่อจาก support ครับเพื่อมาประสานงานแล้วก็แก้ปัญหานะครับ แต่ว่า ปกติเนี่ยก็แอดมินเขาจะ ไม่ค่อยทำทำหน้าที่ดีนะ เพราะว่าเครื่องมันไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ แต่ว่าช่วงนี้เครื่องมีปัญหาก็ผมก็เลยต้องมาทำหน้าที่นี้แทนนะครับ ก็คือเป็นคน เป็นคนทำทำแทนหน้าที่แอดมินก็คือ ติดต่อ support นะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาเบื้องต้น นะครับ อย่างที่สองก็คือการสื่อสารและประสานงาน support นะทุกครั้งเนี่ยต้อง ต้องแจ้งโทร อ่าต้องโทรแจ้งเพื่อให้ฝ่าย support เนี่ยคอย unlock หรือว่าปลดล็อกรหัสบางอย่างที่ ที่ในคอมของคอมของสำนักงานเนี่ย เข้าไม่ได้นะครับ อย่างเช่นการที่จะไปแก้ไฟล์บางอย่างเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องโทรหา support เพื่อให้เขาเนี่ย เพื่อให้เขาใส่รหัสมาให้ใส่รหัสให้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นคอมพิวเตอร์ของ ในการดูแลของ ของ ซี พี เอฟ นะครับ ก็ต้องทำให้ ต้องโทรแจ้งไปทุกครั้งเพื่อเมื่อผมจะแก้ปัญหาของคอมพิวเตอร์นะเพราะว่ามันจะเป็นรหัสล็อกไว้นะครับ ก็จะทำให้เกิดความล่าช้าด้วย ข้อเสนอแนะนะครับก็คือเมื่อเกิดปัญหากับอุปกรณ์ที่เคยประสานงาน support เนี่ย ผมก็คอยจดบันทึกทุกๆครั้งนะครับ เมื่อ เมื่อมีปัญหาที่ที่เคยแก้กับ support นะครับ เพื่อถ้าหากเกิดปัญหากับเดิมเพื่อถ้าเกิดปัญหาเกิดปัญหาเดิมเนี่ยหรือปัญหาที่ผมสามารถแก้ได้เนี่ยผมก็จะไม่ติดต่อ support นะครับ เพื่อสะดวกเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะครับ เพราะว่า เมื่อว่าถ้าเกิดความล่าช้าเนี่ยก็คือ ทางพี่พนักงานเขาจะไม่สามารถถ่ายเอกสารได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้ด้วย ถ้าเกิดปัญหาที่มันกระชั้นชิดด้วยนะครับ ก็อย่างที่สองก็คือได้ฝึกการสื่อสารนะครับเพื่อว่าเป็นได้ฝึกการสื่อสารกับ support แล้วก็พี่พนักงานด้วยนะครับก็ มันเป็นสิ่งสำคัญที่ในการทำงานกับองค์กรด้วยนะครับ นะเนี่ยเป็นอ่านี่จะเป็นประมวลผลผลภาคการฝึกงานนะครับก็อันนี้จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่หนึ่งสัปดาห์ที่สองนะครับนี่ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็น แขน robot นะครับในการจับสิ่งของ ในแต่ละสายพานเนี่ยให้ไป ยกไปแต่ในแต่ละตำแหน่งที่มัน ที่มันตั้งค่าโปรแกรมไว้นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงสัปดาห์ที่สามถึงสัปดาห์ที่แปดนะครับอันนี้ก็ผม แก้ปัญหาเกี่ยวกับเครื่องถ่ายเอกสารนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ช่วงที่ผม คุยกับ support ของทาง Fujifilm นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการเอ่อเป็นการเซต ไอ พี address ของ ของโปรแกรมที่ทาง หน่วยงานที่เป็นคนดูแลคอมพิวเตอร์ของบริษัทเนี่ย เซตค่าไว้นะครับก็ เนื่องจากเนี่ยมันมีพนักงานใหม่เข้ามานะครับ ก็คือผมต้องเป็นคน set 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 เกี่ยวกับการสแกนผ่านคอมพิวเตอร์ แล้วก็ผ่าน การปริ้นในการสั่งการปริ้นเอกสารผ่านคอมพิวเตอร์เนี่ยก็คือเป็นคอมที่เป็นคอมเครื่องใหม่ผมก็ต้องไปเซตแทนให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ set set การสแกน การสแกน เอกสารผ่านผ่านเครื่องเอกสารมาสู่คอมนะครับเพื่อมาลงคอมพิวเตอร์นะครับเป็นโฟลเดอร์ นะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับนี่การลง driver นะครับ แล้วก็อันนี้การ set set ไอ พี นะครับ set ไอ พี แล้วก็ไปเซตค่าในนี้อีกทีหนึ่งก็คือเป็นอันนี้จะเป็นรูปของอันเมื่อกี้ครับ ก็คือจะเป็นหน้าจอเดียวกัน นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อของ ชื่อของพี่พนักงานที่เป็นคอมแต่ละเครื่องของพี่พี่พนักงานนะครับ ก็ จบแล้วสำหรับการรายงานผลการฝึกงานนะครับผมครับ